จะเป็นยังไงเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งจะต้องออกตามหาพ่อของเธอที่เขานั้นเป็นนักสำรวจและนักล่าสมบัติ เขาได้ออกไปตามหาศพของจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่น และตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย สวัสดีครับ ผม YunusMorgan และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Story of Yunus วันนี้นะครับผมมีหนังดีๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังสำหรับทุกคนที่ชอบดูหนังแต่ไม่มีเวลาได้ดู หนังในวันนี้มีชื่อว่า TombRaider ปี 2018 ถ้าใครพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย หนังจะเปิดเรื่องมาทำให้เราเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลาร่า เธอนั้นกำลังยืนคุยกับพ่อของเธออยู่ เขานั้นกำลังเล่าเรื่องตำนานของจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่น ที่มีชื่อว่าฮิมิโกะให้กับเธอฟังเขาได้บอกเธอไปว่าศพมัมมี่ของจักรพรรดินีฮิมิโกะอาจจะเป็นประตูเชื่อมต่อระหว่างความเป็นและความตายได้ โดยเขายังเล่าให้เธอฟังต่อว่า ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่าจักรพรรดินีองค์นี้ได้ปกครองบ้านเมืองของเธอด้วยอำนาจไสยศาสตร์และมนต์ดำแต่สุดท้ายเธอก็ถูกเหล่าทหารคนสนิทหักหลัง และนำเธอไปจับขังไว้ในเกาะที่ห่างไกล คุณพ่อของลาร่ายังมีความเชื่ออีกว่า ตอนนี้กำลังมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่พยายามจะชุบชีวิตจักรพรรดินีองค์นี้กลับขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของพวกเขา และตัวของคุณพ่อเองนั้นจะต้องไปป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นให้ได้ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เด็กหญิงลาร่าก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อของเธออีกเลยเมื่อเวลานั้นผ่านไปผู้คนมากมายรวมไปถึงครอบครัวของเธอเอง ต่างเชื่อกันว่าพ่อของเธอนั้นหายสาบสูญและตายเสียชีวิตไปแล้ว แต่ด้วยความรักและความหวังในตัวของลาร่า เธอจึงไม่ยอมแพ้ที่จะออกตามหาเขาให้เจอจนได้ และตัวของลาร่าเองนั้นไม่ยอมเซ็นรับมรดกทั้งหมดที่คุณพ่อมี เพราะถ้าเธอทำอย่างนั้นไปนั่นก็หมายความว่าเธอได้ยอมรับแล้วว่าพ่อของเธอนั้นตายจากไปแล้ว หลายปีที่ผ่านมาลาร่าต้องใช้ชีวิตอย่างคนปกติธรรมดา หาเช้ากินค่ำโดยปราศจากทรัพย์สินทั้งหมดของคุณพ่อ เธอได้ทำงานเป็นคนส่งอาหารให้กับร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมือง และไม่มีเงินแม้กระทั่งจะจ่ายค่าเช่าห้อง เธอมักจะมาอาสาแข่งปั่นจักรยานกับคนแถวนั้น แต่แล้ววันหนึ่ง ในขณะที่เธอเข้าร่วมการแข่งขันปั่นจักรยานเฉกเช่นทุกวัน เธอได้เหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง และเขาคนนั้นดูคล้ายคลึงกับพ่อของเธอมาก มันจึงทำให้เธอนั้นเสียสมาธิ แล้วขี่จักรยานไปชนกับรถตำรวจเข้าให้ ลาร่าจึงถูกคุณตำรวจจับและนำตัวมาที่โรงพัก แต่ไม่นานหลังจากนั้น ผู้ดูแลมรดกประจำตระกูล ก็ได้มาประกันตัวเธอออกไป ทั้งสองคนจึงได้มานั่งคุยกัน โดยผู้ดูแลมรดกได้ขอร้องให้ลอร่านั้นเซ็นเอกสารทั้งหมดเพื่อยอมรับมรดกของคุณพ่อได้แล้ว เพราะเขาไม่อยากเห็นเธอต้องมาใช้ชีวิตแบบนี้ ให้กลับมาใช้ชีวิตในฐานะลูกสาวนักล่าสมบัติในตำนานคนหนึ่ง และสุดท้ายเมื่อเธอเห็นใจผู้ดูแลมรดก และไม่อยากให้เธอต้องมาเป็นกังวล เธอจึงขอเข้าพบกับทนายความส่วนตัวของตระกูลโดยทันที เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อเธอได้ขึ้นมาถึงห้องทำงานเก่าของพ่อเธอ ทนายความก็ได้หยิบกล่องปริศนากล่องหนึ่งออกมา ได้บอกเธอไปว่ากล่องใบนี้ก็เป็นมรดกอีกชิ้นหนึ่งที่คุณพ่อนั้นบอกให้เขาเก็บไว้ให้ลาร่าจากที่เธอได้เซ็นสัญญารับมรดกแล้ว หลังจากที่เธอลองเปิดกล่องปริศนานั้นออกดู ก็ได้พบว่ามีรูปถ่ายเธอกับพ่อ กุญแจปริศนาคำใบ้ที่จดอยู่ในกระดาษ เมื่อเธอได้อ่านคำใบ้แล้ว มันก็ทำให้เธอนั้นตกใจมาก และรีบเดินทางกลับไปที่คฤหาสน์ครอฟเมเนอร์โดยทันที เธอได้แก้คำใบ้ต่างๆ จนได้มาพบกับช่องเสียบกุญแจ เธอได้นำกุญแจปริศนาดอกนั้นเสียบเข้าไปแล้วประตูมันก็เปิดออกครับเธอได้พบว่าข้างในนั้นเป็นห้องลับเป็นห้องทำงานที่พ่อของเธอไม่เคยบอกใคร
ลอง
เธอได้เจอสมุดพกและหลักฐานมากมาย เกี่ยวกับศพมัมมี่จักรพรรดินีฮิมิโกะ มันจึงทำให้เธอนั้นรู้ว่าเหตุผลที่คุณพ่อนั้นพยายามที่จะตามหาศพของจักรพรรดินีฮิมิโกะก็เพราะคุณพ่อเธอนั้นเชื่อว่าในศพของจักรพรรดินีนี้มีพลังวิเศษอะไรบางอย่างที่สามารถชุบชีวิตคนตายได้ เพราะคุณพ่อของเธอนั้นต้องการจะนำพลังวิเศษนี้ไปชุบชีวิตภรรยาของเขาหรือก็คือแม่ของลาร่านั่นเองเธอได้พบเจอกับเทปม้วนหนึ่งจึงลองเปิดมันดู เนื้อหาของในเทปก็มีใจความดังนี้ ถ้าลูกได้เห็นวิดีโอของพ่อ นั่นก็หมายความว่าพ่อได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว พ่ออยากให้ลูกนั้นทำลายเอกสารหลักฐานทุกอย่างที่ลูกได้พบเจออยู่ในห้องนี้ แต่เมื่อเธอได้ยินอย่างนั้นนะครับ มันยิ่งทำให้เธอนั้นทำตรงกันข้าม เธอใช้เวลาอยู่นานศึกษาและค้นคว้าหาข้อมูลทุกอย่างที่คุณพ่อเธอนั้นหลงเหลือทิ้งไว้ และแล้วเธอก็ตัดสินใจที่จะเดินทางออกตามหาศพมัมมี่ของจักรพรรดินีด้วยตนเอง เธอได้นำสมบัติชิ้นสุดท้ายที่คุณพ่อมอบให้กับเธอไว้ ไปขายให้กับโรงรับจำนำที่อยู่ใกล้ที่สุด เพื่อนำเงินที่ได้มาใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง นั่นก็คือสร้อยคอหยกโบราณที่มีอายุมากกว่าหลายร้อยปี เธอได้แกะรอยตามคุณพ่อจนมาถึงท่าเรือแห่งหนึ่งในประเทศฮ่องกง เธอยังได้รู้อีกว่าคุณพ่อได้ใช้บริการเดินเรือของคุณลู เพื่อเดินทางไปที่เกาะมรณะในน่านน้ำญี่ปุ่น เธอได้ถามคนแถวนั้นว่าเรือลำไหนเป็นของคุณลูคะ เด็กหนุ่มขี้เมาคนหนึ่งกระโดดออกมา พร้อมชักปืนลูกซองจี้ไปที่เธอ พร้อมกับพูดออกมาว่า ฉันนี่แหละคุณลู และฉันไม่พร้อมที่จะให้บริการใครทั้งนั้น เชิญกลับบ้านไปได้เลย ก่อนที่ลอร่านั้นจะหมดหวังและเดินกลับไปนะครับ คุณลูก็ได้เมาจนเกินไป และร่วงตกลงมาจากหลังคาสลบอยู่บนพื้น ลอร่าจึงได้ช่วยคุณลูขึ้นมา และพาเขาไปอาบน้ำล้างหน้า ก่อนที่เธอจะสอบถามเขาไปว่า ฉันรู้นะคะ ว่าพ่อของฉันมาใช้บริการเรือของคุณ ในการออกเดินทางไปตามหาสมบัติใช่ไหมคะ และสุดท้าย คุณลูก็ต้องยอมบอกความจริงทุกอย่างกับลาร่าว่าแท้ที่จริงแล้วนั้น คุณลูก็คือพ่อของเขานั่นเอง พ่อของลาร่าได้มาว่าจ้างให้คุณลูพาออกเดินทางไปที่เกาะที่มีชื่อว่ายามาไต และตั้งแต่นั้นมา พ่อของเขาก็ไม่เดินทางกลับมาอีกเลย ลอร่าได้ค้นหาหลักฐานทั้งหมดที่อยู่บนเรือ ก็ได้ไปพบเข้ากับพิกัดในการบอกที่ตั้งของเกาะ เธอจึงได้นำเงินทั้งหมดที่เธอมีออกมาตั้งบนโต๊ะก่อนที่จะบอกกับลูกชายคุณลูไปว่านายช่วยพาฉันไปที่เกาะยามาไตได้ไหม คุณลูไม่รอช้าเก็บเงินใส่กระเป๋า แล้วหันมาบอกกับเธอว่ามีข้อแม้อย่างหนึ่งนะ เธอจะต้องเรียกฉันว่ากัปตันลู และแล้วทั้งสองคนก็มุ่งหน้าสู่เกาะมรณะยามาไต ในระหว่างทางนะครับ ลอร่าก็ได้พบเบาะแสปริศนาของพ่อของเธอ จึงทำให้เธอได้รู้ว่าที่มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่ากลุ่ม Trinity ก็กำลังออกตามหาสุสานของจักรพรรดินีฮิมิโกะเช่นกัน เพราะพวกเขานั้นต้องการพลังวิเศษเหนือธรรมชาติมาใช้ปกครองโลกทั้งใบ และพวกกลุ่ม Trinity ก็ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับพ่อของลาร่า จึงทำให้เธอนั้นรู้สึกเป็นห่วงพ่อของเธอ และรู้ทันทีว่าพ่อของเธอนั้นอาจจะถูกตามล่าโดยกลุ่ม Trinity ก็เป็นได้ ตกดึกในคืนนั้น เรือของพวกเขาทั้งสองก็ได้พบเจอกับสภาพอากาศที่แปรปรวน พายุและคลื่นยักษ์ต่างซัดกระหน่ำมาที่เรือของพวกเขาจนสุดท้ายพวกเขาก็ไม่สามารถรับมือกับพวกมันได้ ทั้งสองจึงได้ตัดสินใจสละเรือ และกระโดดลงไปในมหาสมุทร และด้วยปาฏิหาริย์จึงทำให้ลาร่านั้นสามารถรอดมาได้ และว่ายน้ำขึ้นมาบนฝั่ง แต่ทันใดนั้นเองเธอก็ถูกชายปริศนาฟาดเข้าไปที่หัวจนสลบไป เช้าวันรุ่งขึ้นลาร่าได้ตื่นขึ้นมาพบกับชายคนหนึ่ง เขาได้แนะนำตัวว่าเขานั้นมีชื่อว่าโวเกลและเขานี่แหละ คือหัวหน้าผู้นำกลุ่ม Trinity โวเกลได้สอบถามเรื่องต่างๆจากลาร่าและพยายามหาข้อมูลจากเธอให้ได้มากที่สุด แต่แล้วลาร่าก็หันไปเห็นสมุดโน้ตเล่มหนึ่งที่เชื่อว่าน่าจะเป็นของพ่อเธอ เธอจึงได้สอบถามกับเขาไป โวเกลจึงได้ตอบมาว่า เขานี่แหละที่เป็นคนฆ่าพ่อของเธอตายไปแล้วลาร่าได้แต่นิ่งเงียบไม่พูดอะไร เมื่อโวเกลเห็นว่าการพูดคุยกับลาร่านั้นไม่มีประโยชน์ เขาจึงได้พาเธอออกมาข้างนอก เพื่อไปรวมตัวกับทุกคนที่โวเกลนั้นจับมาใช้แรงงานเป็นทาสในค่ายคนงาน เพื่อช่วยเขาในการขุดหาสมบัติและที่ตั้งของศพจักรพรรดินีโวเกลยังได้บอกกับนางเอกไปอีกว่า ถ้าเธออยากได้สมุดบันทึกของพ่อเธอคืนก็ต้องทำงานรับใช้ ในขณะที่พวกเขากำลังเดินลึกเข้ามาในป่า ก็มีคนงานคนหนึ่งได้บ่นขึ้นมาว่าเขาทำงานไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว โวเกลไม่รอช้า ชักปืนขึ้นมายิงเขาตายต่อหน้าทุกคน เขาได้หันกระบอกปืนของเขาไปที่ทางของลาร่า แต่ในขณะที่เขากำลังจะเหนี่ยวไกล กัปตันลูก็ได้ใช้ขวานสับเข้าไปที่เชือกเพื่อปลดปล่อยทาสคนอื่นๆ จึงทำให้เกิดการโกลาหลขึ้นมาในค่าย ลาร่าจึงได้ใช้จังหวะนี้วิ่งหนีจนสุดชีวิต เธอได้วิ่งหลบกระสุนของพวกทรินิตี้จนมาถึงหน้าผา เธอไม่รอช้า กระโดดลงไปในแม่น้ำที่อยู่เบื้องล่าง ด้วยการที่เธอนั้นคือลาร่าครอฟแห่งเกม Tomb Raider จึงทำให้เธอนั้นรอดชีวิตมาได้ แต่ด้วยกระแสน้ำที่มันแรงเกินไป มันจึงได้พัดพาร่างของเธอไปที่น้ำตก แต่โชคยังดีครับ ที่เธอสามารถคว้าเอาปีกของซากเครื่องบินเอาไว้ได้ เธอได้วิ่งบนปีกของซากเครื่องบินอย่างโคตรเท่ และกระโดดเข้าไปในลำได้สำเร็จ เธอได้ใช้เศษเหล็กบนเครื่องบินตัดเชือกที่ข้อมือของเธอ แล้วได้หันไปคว้ากับร่มชูชีพที่อยู่ข้างๆ แล้วเธอก็กระโดดออกมา ซึ่งมันเป็นเวลาเดียวกันกับที่ซากเครื่องบินนั้นตกลงมาพัง แต่ด้วยสภาพของร่มชูชีพที่มันขาดรุ่งริ่งแล้ว มันจึงทำให้ตัวของลาร่าตกลงมากระแทกพื้นและได้รับบาดเจ็บสาหัส ตกดึกในคืนนั้น ในขณะที่เธอกำลังรักษาตัว เธอได้ถูกสมาชิกของกลุ่ม Trinity คนหนึ่งบุกเข้ามาทำร้ายจากทางด้านหลัง พวกเขาทั้งสองคนได้ต่อสู้กันอย่างเมามัน แต่สุดท้ายนะครับ ก็เป็นเหมือนที่ผมบอก ด้วย skill ของ Lara Croft Tomb Raider เธอจึงจับเขากดน้ำจนตาย เธอได้หันไปเห็นเงาของผู้ชายคนหนึ่ง วิ่งหนีออกมาจากที่เกิดเหตุ ลาร่าไม่รอช้าวิ่งตามเขาไปอย่างรวดเร็ว เธอได้ตามเขามาที่ถ้ำแห่งหนึ่ง และแล้วด้วยแสงไฟในถ้ำนะครับ ก็ได้ทำให้เธอเห็นว่า ผู้ชายคนนี้ก็คือพ่อของเธอนั่นเอง พ่อของลาร่านั้นตกใจมาก คิดว่าตัวของเขาเองนั้นเกิดภาพหลอน แต่พอลาร่าได้ส่งจูบให้เขาเหมือนที่เขาเคยทำกับเธอตอนเด็กๆ จึงทำให้เขาได้รู้ว่า นี่คือลูกสาวตัวจริงของเขา คุณพ่อไม่รอช้า รีบทำแผลและปฐมพยาบาลให้กับลาร่า และแล้วเธอก็หลับไป เช้าวันต่อมานะครับ ทั้งสองคนได้สอบถามถึงสารทุกข์สุขดิบของกันและกัน แล้วลาร่าก็ได้ทราบว่า พ่อของเธอนั้นต้องทำเป็นแกล้งตาย เพื่อไม่ให้เจ้าโวเกลและกลุ่มทรินิตี้ติดตามตัวเขา และเขาก็ทำงานในถ้ำแห่งนี้ เพื่อตามหาที่ตั้งของหลุมศพจักรพรรดิให้ได้ แต่แล้วคุณพ่อก็ต้องโกรธมาก เมื่อได้รู้ความจริงที่ว่าลาร่านั้นไม่ได้ทำตามสิ่งที่เขาบอก โดยการทำลายหลักฐานและเอกสารทุกอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับหลุมศพของจักรพรรดินีและไม่หนำซ้ำเธอยังพกมันติดตัวมาด้วย และตอนนี้ข้อมูลทุกอย่างของเขาก็ตกอยู่ในมือของโวเกลแล้ว ด้วยความน้อยใจนะครับ ลาร่าจึงได้บอกคุณพ่อเธอไปว่า เดี๋ยวเธอนั้นจะไปตามทุกอย่างกลับมาให้เขาเอง และแล้วเธอก็เดินไปหยิบคันธนู และมุ่งหน้ากลับไปที่แคมป์คนงานของโวเกล เมื่อเธอกลับมาถึงนรกก็แตกสิครับ เธอได้ใช้ทักษะการยิงธนูของเธอ ยิงไปที่ทหารของทรินิตี้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้น เมื่อกัปตันลูเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาจึงได้ปลุกระดมให้คนงานทุกคนสู้เอาชีวิตรอด ไปหยิบปืนขึ้นมาและยิงต่อสู้กับพวกทรินิตี้ส่วนลาร่านะครับ เธอก็ได้วิ่งตรงไปที่เต็นท์ของหัวหน้าโวเกล ตัดกลับมาที่ฝั่งของคุณพ่อ เขานั้นกำลังเดินทางไปที่สุสานของจักรพรรดินี เขาได้แอบเดินเข้าไปที่นั่นอย่างช้าๆ แต่แล้วหัวหน้าโวเกลก็โผล่มาข้างหลัง และใช้ปืนบังคับให้เขาเปิดประตูสุสานออก เพราะตัวของหัวหน้าโวเกลเองไม่สามารถไขปริศนาได้ แต่พ่อของนางเอกก็ปฏิเสธไปนะครับ เขาบอกให้หัวหน้าโวเกลยิงเขาให้ตายตรงนี้เลย เพราะเขาไม่อยากเห็นอำนาจพลังวิเศษนี้ตกไปอยู่ในมือของคนเลวๆอย่างโวเกล แต่ในขณะที่โวเกลกำลังจะเหนี่ยวไกปิดชีพพ่อของลาร่า ลาร่าก็ได้โผล่ออกมาและบอกว่าฉันจะเป็นคนเปิดประตูให้พวกคุณเอง ได้โปรดไว้ชีวิตพ่อของฉันด้วย และแล้วเมื่อลาร่าได้ใส่รหัสลงไปที่ประตู ประตูหน้าถ้ำมันก็เปิดออก พวกเขาทุกคนได้โรยตัวลงมาในถ้ำแต่พอเดินเข้ามาได้สักพักทหารคนหนึ่งของทรินิตี้ก็ดันไปเหยียบเข้ากับกับดักที่วางไว้ จึงทำให้เขานั้นถูกหนามเสียบตายไปต่อหน้าต่อตาทุกคน เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปในถ้ำก็ได้มาพบกับหุบเขาแห่งความตาย ลาร่าก็ได้พาทุกคนข้ามสะพานแขวนผ่านมาได้อย่างปลอดภัย แต่ด้วยความซวยของพวกเขาเมื่อลูกน้องคนหนึ่งในทีมงานของทรินิตี้ก็ดันเดินสับเพ่าไปเหยียบกับดักอีกครั้ง ส่วนกับดักนี้นะครับมันได้ส่งก้อนหินขนาดใหญ่กลิ้งลงมาปิดประตูและขังทุกคนไว้ในห้องนั้น และพื้นที่พวกเขายืนอยู่นั้น มันก็ได้แตกออกทีละแผ่น แต่ด้วยไหวพริบและความคล่องตัวของลาร่าเธอจึงสามารถก้าวกระโดดตามก้อนหิน จนสามารถมาถึงอีกฝั่งของห้องได้ เมื่อมาถึงหน้าประตูแล้วเธอได้พบกับปริศนาอีกชิ้นหนึ่งที่มันมีสีสันสวยงาม จึงทำให้เธอนั้นรู้ทันทีว่ามันเป็นปริศนาเกี่ยวกับอัญมณี เธอได้นำบุษราคำและไพลินมาหล่อหลอมเข้าด้วยกัน และสุดท้ายไฟสีเขียวก็ติดขึ้นมา และประตูหลุมศพของจักรพรรดินีก็ถูกเปิดออก โวเกลไม่รอช้า สั่งให้ลูกน้องไปเปิดโลงของจักรพรรดินีออก เพื่อเขาจะได้นำร่างของเธอ และรีบออกมาจากที่นั่น แต่แล้วเมื่อฝาโลงถูกเปิดออกศพมัมมี่ของราชินีเมื่อได้สัมผัสกับอากาศออกซิเจน มันจึงทำให้สภาพศพของพระองค์นั้นค่อยๆเลือนลางและเน่าเปื่อยกลายเป็นโครงกระดูก ทุกคนในห้องต่างช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันก็เป็นเวลานี้เองที่ลาร่านั้นได้พบความจริงทุกอย่าง โดยการที่เธอนั้นอ่านภาพประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกอยู่รอบสุสานของจักรพรรดินีและความจริงที่ว่านั้นก็คือจักรพรรดินีนั้นไม่ได้ถูกจับมาขังที่นี่แต่อย่างใด แต่เธอนั้นเต็มใจให้เหล่าองครักษ์คนสนิทจับตัวเธอมาขังไว้ที่นี่เพราะเธอนั้นต้องการให้ประชาชนปลอดภัยจากสิ่งที่เธอเป็นนางเอกของเรานะครับจึงนึกขึ้นมาได้ว่าในช่วงเวลานั้นได้มีโรคระบาดอย่างร้ายแรงในแถบของประเทศญี่ปุ่น เธอพยายามที่จะห้ามทุกคนไม่ให้เข้าไปแตะตัวของจักรพรรดินีเพราะกลัวการติดเชื้อ แต่มันก็ไม่ทันเสียแล้วเมื่อมีหนึ่งในลูกน้องของทรินิตี้เข้าไปที่จะพยายามอุ้มศพของจักรพรรดินีออกมา แต่ทันใดนั้นเองศพของจักรพรรดินีก็เด้งลุกขึ้นมานั่งทำให้ทุกคนในห้องนั้นต่างตกใจกลัว แต่มันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ลูกน้องคนหนึ่งของโวเกลสังเกตไปที่มือของเขา แล้วก็ได้พบว่าตัวเขาเองนั้นได้ติดเชื้อไปเสียแล้ว เชื้อมันได้ค่อยๆลามเข้าไปในตัวของเขา และมันทำให้เขาได้กลับกลายเป็นตัวประหลาดอะไรตัวหนึ่งที่คล้ายคลึงกับซอมบี้ เอากลายเป็นหนังซอมบี้ซะงั้น หัวหน้าโวเกลจึงได้ชักปืนขึ้นมาและยิงลูกน้องที่ติดเชื้อตายกันไปหมด เขาได้สั่งให้ทุกคนนั้นอย่าเข้าไปใกล้ศพของราชินีโดยเด็ดขาด ก่อนที่ตัวของเขาเองนั้นจะเดินเข้าไปแล้วตัดนิ้วก้อยของราชินีออกมา เพื่อที่จะนำกลับไปตรวจสอบที่ห้องแลบและนำไปแสดงโชว์ว่าตัวเขานั้นสามารถมาพิชิตหลุมศพของจักรพรรดินีฮินิโกะได้แล้ว แล้วก็เป็นจังหวะนั้นเองที่พ่อของนางเอกหันมามองหน้ากับเธอ ได้สัญญาณว่าตอนนี้แหละ ทั้งสองคนก็ได้วิ่งแยกกันออกไปเป็นสองทาง และทำให้ทีมของทรินิตี้นั้นสับสน ฝั่งของนางเอกนะครับได้วิ่งล่อให้ลูกน้องทรินิตี้ตามมาที่สะพานแห่งหนึ่ง ก่อนที่เธอนั้นจะตั้งใจไปเหยียบที่กับดัก และปล่อยให้กับดักนั้นมันไหลลงมา ซึ่งกับดักตรงนี้นะครับเป็นท่อนซุงหนามขนาดใหญ่ลาร่าครอฟได้ใช้ skill การหลบแบบ The Matrix ทำให้เธอหลบท่อนซุงนั้นมาได้ และท่อนซุงหนามนั้นมันก็ได้ลอยไปกระแทกลูกน้องทรินิตี้จนตายกันทั้งหมด เธอได้วิ่งกลับมาดูพ่อของเธอ แต่ก็ได้พบว่าจากการที่พ่อของเธอนั้นต่อสู้กับลูกน้องคนหนึ่งของทรินิตี้จึงทำให้เขานั้นติดเชื้อซอมบี้มรณะไปเสียแล้ว คุณพ่อนั้นบอกให้ลาร่าได้วิ่งตามโวเกลไปให้ทัน และจัดการกับเขาให้จงได้อย่าให้เขาได้นำหลักฐานของการมีตัวตนอยู่ของหลุมศพแห่งนี้ย้ายมันออกไปสู่สายตาโลก ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะร้องไห้และล่ำลากันเป็นครั้งสุดท้าย ลาร่าไม่รอช้าได้วิ่งตามโวเกลออกมา และได้มาพบเจอเขากำลังพยายามปีนสะพานแขวนเพื่อออกไปหน้าถ้ำลาร่าไม่รอช้า ใช้มีดตัดสะพานแขวนนั้นทิ้งทันที และทั้งสองคนก็เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดถึงจะเป็นผู้ร้ายที่เก่งกาจสักขนาดไหนนะครับ แต่ก็ไม่มีใครสามารถที่จะสู้ลาร่าครอฟจากเกม TombRaider ได้ เธอได้จัดการอัดเขาซะน่วม และใช้มือของเธอล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อของเขา เธอได้หยิบเอานิ้วก้อยที่ติดเชื้อของจักรพรรดินีออกมา แล้วจับมันนั้นยัดเข้าไปในคอของโวเกล ไม่พอแค่นั้นนะครับ เขาจะได้ถีบโวเกลลงไปตายในเหวอีกด้วย เธอได้หันไปล่ำลากับคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่คุณพ่อนั้นจะกดระเบิดตัวเองที่ติดตั้งไว้ตามห้อง
และยอมตายไปกับความลับของศพของจักรวรรดินีฮินาโกะส่วนลาร่านะครับ เธอก็สามารถหนีออกไปได้อย่างหวุดหวิด โดยมีกัปตันลูและคนงานหลาย ๆ คน ช่วยกันขุดนำเธอขึ้นมาจากซากปรักหักพัง ต่อมาพวกเขาทั้งสองได้ไปปล้นเฮลิคอปเตอร์ของพวกทรินิตี้และใช้มันนั้นบินกลับมาที่บ้านของเธอ เธอได้ขอนัดเจอกับทนายความอีกครั้ง เพื่อเซ็นสัญญาทั้งหมดที่เหลือ และสุดท้ายเธอก็ได้เซ็นชื่อรับมรดกทั้งหมดที่คุณพ่อนั้นทิ้งไว้ให้ ในขณะที่เธอเปิดอ่านเอกสารทั้งหมด เธอก็ได้ไปสะดุดตากับเอกสารใบหนึ่ง ที่มันได้เขียนว่าบริษัท Croft Miner เป็นผู้สนับสนุนเงินทุนอย่างเป็นทางการให้กับองค์กร Trinity เพื่อใช้ในการออกล่าสมบัติ เธอนั้นตกใจมากกับความจริงที่เธอได้พบ แต่เมื่อเธอได้อ่านต่อมาจนถึงตอนท้าย ผู้เซ็นอนุมัติเงินทุนทั้งหมดให้กับ Trinity ก็คือผู้ดูแลมรดกของเธอนั่นเอง ลาร่าได้กลับมาที่โรงรับจำนำอีกครั้ง เพื่อมาไถ่ถอนสร้อยหยกของเธอ แต่แล้วเธอก็ได้เงยหน้าขึ้นไปเห็นอาวุธปืนหลังร้านที่โรงรับจำนำแห่งนี้ประกาศขายอยู่ เธอจึงขออนุญาตเดินเข้าไปดู เธอได้หยิบปืนพกขึ้นมา2กระบอก และหันไปบอกกับเจ้าของร้านว่า ฉันขอซื้อปืน2กระบอกนี้ด้วยนะคะ เพราะฉันยังมีเรื่องค้างคาที่ต้องไปสะสางอยู่ ก่อนที่เธอจะหันมาพูดกับกล้องว่า อย่าลืม subscribe กับช่อง The Story of Yunus ด้วยนะคะ แล้วหนังก็ตัดจบลงไปเพียงเท่านี้
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับฟังและรับชม ถ้าใครมีข้อติชมอะไรครับ เม้นไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆสำหรับวันนี้ครับ ผมยูนุส มอร์แกนสันติภาพจงมีแก่ทุกคน สวัสดีครับ